<laughs> ทำไงดีวะ
เอ้าพี่เซนทำอะไรอยู่อะพี่
เออ เอ้า โยแกไปไหนมาวะ
ผมเพิ่งขับรถมาแถวนี้อะพี่เพิ่งตื่น
เออ ไม่ได้เจอแกแค่ไม่กี่เดือนทำไมหัวแกโล้นขนาดนั้นวะโย
กินผงชูรสเยอะเกินไปอะพี่
อืมพี่ก็บอกแกว่าไงว่าอย่ากินผงชูรสเยอะแกก็รู้นี่
เอา
ว่ากินแล้วอ่ะ มันจะไม่มีผมแบบนี้แหละ หรือว่าจริงๆแล้วไอโยจริงๆแล้วอ่ะที่แกไปตัดผมแบบเนี้ยเพราะว่าแกยังไม่พร้อมที่จะมีผมใช่ไหม
ทำไงพี่
อืมใช่ดิฉันมันสมควรอยู่คนเดียวเนี่ย
อะไรของพี่เนี่ยพี่ พี่เซนเป็นอะไรอะพี่ร้องไห้
คือว่าแฟนของฉันโดนจับตัวไปว่ะโย
ฮะ
ใช่
ไปจับเลยอะพี่เดี๋ยวผม
พวกมันอ่ะ พวกมันเป็นเจ้าหนี้ของครอบครัวแฟนฉันด้วยแล้วพวกแล้วมันก็ไปตกลงกับพ่อของแฟนฉันอ่ะว่าจะยกหนี้ให้แต่ต้องแลกไปด้วยการที่ให้แฟนของฉันไปแต่งงานกับมันอ่ะ
เอ้า
แล้วพ่อของแฟนฉันเขาก็ยอมมาดิเธอเลย
เอ้า เนี่ย
<laughs> เธอเลยต้องไปแต่งงานกับไอ้หมอนั่นน่ะแกรู้ไหมว่าโยฉันน่ะกำลังขอเธอแต่งงานเลยด้วยแล้วเธอก็ตกลงแล้วอ่ะแต่ฉันดันไม่ได้แต่งเนี่ย ทำไงดีวะโย
เอ้าพี่ไปเดิมพันอะไรกับมันหรือเปล่า
ใช่ มันท้าฉันดวลเบสบอล ตอนแรกฉันก็มั่นใจนะเว้ย ฉันคิดว่าฉันชนะมันแน่ แต่ว่า <laughs> ฉันก็สู้ไม่ได้แล้วว่ะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย เฮ้ย
อือหือ
จริงด้วยว่ะ ฉันจำได้ แต่เออฉันก่อนที่ฉันจะไปแข่งเบสบอลของมหาลัย ฉันให้แกสอนฉันนี่หว่า ฉันเลยชนะถ้างั้นแกไปเอาชนะให้ฉันหน่อยได้ไหม
ผมเหรอมันไม่ศักดิ์ศรีมันไม่สมศักดิ์ศรีเลยพี่ พี่ต้องเอาชนะเอง
มันก็จริงแกว่า แต่ว่าอย่างฉันจะเอาชนะได้ไงวะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ผมมีวิชาลับอยู่พี่
วิชาลับวิชาลับอะไรของแกวะโย
วิชาพุ่งไงพี่
วิชาพุ่งแกแกหมายความว่าไงอ่ะฉันไม่เข้าใจว่ะ
อืม พอเวลา เราจะพุ่งไปตีลูกบอลใส่หน้าเขา
เฮ้ยมันทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอวะโย
ได้พี่
งั้นแกช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหมวะฉันจะได้ไปท้าสู้กับมันแล้วก็เอาแฟนฉันคืนน่ะ
ได้เลยพี่ ได้เลย
ได้งั้นแกสอนฉันหน่อยนะโยนะ
เอาพี่เซนพร้อมยังพี่
พร้อมแล้วมามาพี่พร้อมเรียนรู้แล้วสอนพี่มาเลยโย เอีย
โอเคพี่
ทำไงอ่ะพี่จะดู
พุ่ง
ปั๊บเอ้ยเอ้ยโอ้ย
ตี
เชี่ย เฮ้ยพี่เห็นมันใช้ท่านี้เลยโยพี่อยากใช้บ้างอ่ะสอนพี่นี่ทำไงอ่ะมันต้องทำไงบอกเคล็ดลับพี่มาดิโย เร็ว
ก่อนอื่นก่อนอื่นพี่ต้องพี่ต้องทำใจให้นิ่งๆก่อนพี่
ทำใจนิ่งๆโอ้โหพี่จะทำใจนิ่งๆไงวะแฟนพี่โดนจับอยู่นะเว้ยตอนนี้หัวใจพี่มันอยู่ไม่นิ่งแล้ว
สูด ไม่ได้พี่พี่ต้องทำใจให้นิ่งๆพี่ถ้าจะใช้ skill นี้พี่ต้องทำใจให้นิ่งๆก่อนสูดอากาศให้เต็มปอดพี่
ก็ได้วะ เพื่อที่จะใช้ skill นี้ให้ได้ พี่จะตั้งใจแล้วกัน จะพยายามลืมเรื่องทุกอย่างก่อน แล้วนอกจากเรื่องทำใจให้นิ่งแล้วต้องทำอะไรอีกอะ
ระหว่างที่บอลกำลังกำลังกำลังจะมาหาเราเราต้องพี่ต้องตั้งท่าให้ดีๆ
ตั้งท่า
เกร็งขาสองข้างให้ดีๆเกร็งให้ดีๆตตามองที่ลูกบอล
เกร็งขาสองข้าง แล้วก็ ตามองลูกบอล
มือจับที่ดาบ
มือจับดาบ แล้วทำไงต่อ
พอบอลมันใกล้เข้ามาพี่ต้อง พุ่งเข้าไปหาลูกบอลแล้วพี่ต้องรีบชักดาบแล้วก็ตีลูกบอลให้ให้เร็วที่สุด
พุ่งไปหาพี่ก็ตายดิ
พี่ต้องพุ่งแล้วพี่ต้องใช้ในระหว่างพุ่งพี่ต้องตั้งสมาธิให้ดีๆแล้วก็ชักดาบตีบอลให้
นี่นี่นี่เราดูพี่นะ พี่จะพุ่งสุดเร็ว เร็วที่สุดในชีวิตพี่ให้เราดูนะ ดูนะ
ได้
หนึ่ง สอง สาม พุ่ง ว้า มันก็ได้แค่นี้แล้วอ่ะ มันพุ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้
ลองดูก่อน
ดูดู ดูอีกรอบนะ
ใจเย็นๆก่อน
พี่ พี่จะตั้งใจนะ หนึ่ง สอง สาม ว้า มันก็ไม่พุ่งอ่ะ พี่จะพยายามอีกครั้งแล้วกันนะ เราบอกพี่ใหม่ดิ ให้พี่เก่งขาใช่ไหม
เกร็งขา เกร็งขาตั้งสมาธิ
โอเค พี่เก่งขาเรียบร้อยตอนนี้ แล้วทำไงต่อนะ
มือจับที่ดาบพี่
ฮะ โอเค มือจับดาบแล้ว ตั้งสมาธิ
พุ่งเข้าไปด้านหน้าพุ่งเข้าไปด้านหน้าแล้วก็ชักดาบตี
พุ่งสุดแรงเลยนะ
แรงนะพี่
หนึ่ง สอง สาม ว้า ก็ไม่เห็นมี skill เลยอ่ะ
ต้องไปลองในสนามพี่ต้องไปลองในสนาม
ลองในสนามก็ได้ จนไม่เห็นกับตา ฟ้าจะใจมาเจ็บ
พี่ใจเย็นสิใจเย็นสิพี่
พี่ทำไม่ได้ว่ะโย
ใจเย็นหน่อย
พี่ทำไม่ได้อ่ะ
ต้องนึกถึงแฟนพี่ดิแฟนพี่อาจจะรอพี่ให้ไปช่วยอยู่ก็ได้นะตอนพี่ใช้ skill อ่ะพี่พี่ลองนึกถึงหน้าแฟนของพี่สิผมเชื่อว่าพี่ทำได้นะลองอีกทีสิพี่
ก็ได้วะชาบูป่ะ โอเค แชร์ตั้งใจ ฉันจะต้อง ไปช่วยเธอให้ได้ รอฉันหน่อยนะ ฉันต้องทำไม่ได้ อ้า
เฮ้ยพี่พี่ทำได้แล้ว
เฮ้ย พี่ทำได้แล้วเออ
พี่พี่ พี่พี่ช่วย
เฮ้ย พี่ทำได้แล้ว ขอบใจมากนะโย พี่ทำได้แล้ว พี่ทำได้แล้วโย โอเคพี่ผม
งั้นเหรอพี่พี่ทำโอเคนะพี่ในเมื่อพี่ทำได้แล้วผมจะมอบดาบให้พี่นะพี่
ผม เฮ้ย เฮ้ย มอบดาบอะไรให้พี่วะ
ดาบสีเลือดพี่ดาบที่พ่อของผมฝากเอาไว้ให้ผม
เฮ้ย
ขอที่พ่อจะเสียใช่พี่
ดาบนี้เหรอพี่โย แกจะให้พี่เอาไปจริงๆเหรอวะ
ผมขออวยพรให้พี่ชนะเขาแล้วกันนะพี่
ขอบใจแกมากนะเว้ย ถ้าเกิดว่าพี่ชนะเมื่อไหร่อ่ะ พี่จะเลี้ยงชาบูนะ พี่จะพาไปปลูกผมด้วย
โอเคพี่
โอเค ง
ผัมขออวยพรให้พี่แล้วกัน
้นพี่ไปก่อนนะเว้ย โอเคน้องขอบใจมาก พี่ไปก่อนนะ
นะพี่
ไป ถึงเวลาไปช่วยเธอคืนแล้ว ไอ้โยกหนึ่งโยกสองโยกสามโยกสี่เฮ้ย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 นั่นมันใครกันวะ ฉันมาแล้วไคโดว้าย <laughs> มาเร็วกว่าที่ฉันคิดนั่นเนี่ยเหลือเวลาอีกตั้งยี่สิบกว่าวันที่ฉันจะแต่งงานว่าแต่แกเอาแฟนของฉันไปไว้ไหนฮะ <laughs> เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงนะฉันน่ะให้คนขังเธอไว้ในห้องนอนใหม่ที่ในอนาคตฉันกับเธอจะใช้ร่วมกันที่นั่นแล้ว <laughs> ฉันไม่ยอมหรอกนะวันนี้แหละฉันจะมาท้าดวลกับแกแล้วจะเอาชนะทั้งแกทั้งลูกน้องแกให้ได้ <laughs> ก็บอกแล้วไงได้เสมอถ้างั้นมันเริ่มกันเลยไหมเล่าได้มาตัดสินกันเลย ลูกน้องของฉันจัดการมันอึ๊บไอ้ ครั้งเนี้ยฉันไม่ยอมแกง่ายๆหรอกนะฉันจะไปฝึกฝน skill ขึ้นมาเพิ่มแล้วรอบเนี้ยจะไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วแน่นอน <laughs> ดูแกฝีมือของแกพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะเพียงเวลาแค่ไม่นานแต่พัฒนาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากเรื่องนั้นฉันยอมรับแต่เห็นที่เรื่องที่จะเอาชนะลูกน้องของฉันไปได้ <laughs> สงสัยมันจะเร็วไปนะเว้ยหีฉันไม่กลัวหรอกนะไม่ว่าลูกน้องของแกจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามของโลกหรือว่าของอะไรก็ตามแต่ว่าไอรินน่ะเขาเป็นแฟนคนเดียวของฉันฉันจะไม่มีทางปล่อยเธอให้กับนายนะถ้างั้นก็เอาชนะให้ได้ดิ <laughs> ได้เลยเฮ้ย หนาวแล้วเอ้ย ไม่จริง แพ้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> ลูกน้องของแกแพ้ฉันแล้วงั้นคิวต่อไปมันถึงตาแกแล้วทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับผมความสนุกยังไม่จบนะยังมีตอนต่อๆไปอีกหลายตอนเลยนะครับผมฝากรอด้วยนะ